สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่ซีคอนนะคะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของทุกคนเรื่องเกี่ยวกับเสรีการแต่งตัวค่ะ ว่าในความคิดเห็นของทุกคนเนี่ย เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็เพราะอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ การที่ผู้ชายใส่กระโปรงเนี่ยในความคิดคุณเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรคะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคนสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าตัวเองอยากจะใส่แบบไหนหรือชอบแบบไหนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าคือรู้สึกว่าแบบพวกเรื่องการแต่งตัวมันก็เป็นสิทธิของส่วนบุคคลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้โลกมันก็เปิดมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณคิดเห็นยังไงกับผู้ชายที่ใส่กระโปรงคะ เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า ผู้ชายก็สามารถใส่กระโปรงได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าผู้หญิงยังใส่กางเกงได้เลย
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นชีวิตของเขา เขาจะใส่อะไรก็เรื่องของเขา
เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าทุกคนมีแบบว่ารสนิยมของตัวเอง
คิดเห็นยังไงกับการแต่งตัวที่ผู้ชายใส่กระโปรงเหรอคะ เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรคะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าทางเพศไหนก็สามารถใส่กระโปรงเหมือนกัน เพราะกระโปรงไม่ได้แยกเพศไว้ค่ะว่าใส่ได้แค่ผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใส่ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล ผู้ชายใส่กระโปรงก็ไม่ได้แปลกค่ะมองว่าเป็นแฟชั่นอีกอย่างหนึ่ง
แล้วคุณล่ะคะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าก็คือเครื่องแต่งกายอะค่ะ มันไม่สามารถมากำหนดเพศได้
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการที่ผู้ชายใส่กระโปรงเหรอคะ แล้วก็เพราะอะไร
เห็นด้วยค่ะเพราะรู้สึกว่าในสมัยเนี้ยค่ะ การแต่งตัวของเราไม่ว่าเราจะแต่งยังไงค่ะ ก็คือมันเป็นสิทธิ์ของเราอะค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ย มันเป็นเงินที่เราซื้อคนอื่นเขาไม่ได้มายุ่งด้วยเขาจะมองไงก็เรื่องของเขาค่ะ
Across the sky, I'm so sure that we will be fine. And if this is the last day of mine, I just wanna hold you in my arms. If the world is falling apart, it'll never take.